เอาละครับ วันนี้นะครับเรามาทำเมนูสุดแสนประหยัดครับกับพริกหยวกผัดไข่ นะครับ เป็นเมนูง่ายๆครับ แถมอร่อยอีกด้วยครับ เรามาดูเลยครับ เริ่มต้นด้วยการหั่นพริกหยวกครับ พริกหยวกที่ใช้ในวันนี้จะใช้พริกหยวกประมาณ 200 กรัมนะครับ แล้วเราก็จะหั่นกระเทียมซอยกระเทียมไปด้วยในตัว นะครับ เม็ดหรือก้านเราเอาไว้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องเอาทิ้งนะฮะ ในส่วนของพริกหยวก จากนั้นครับเรามาเจียวกระเทียม กันก่อนเลยนะครับ เจียวกระเทียมให้หอมเลย นะครับ พอมีกลิ่นหอมแล้วเราจัดการใส่พริกหยวกที่เราหั่นไว้ ได้เลยครับผม ผัดพริกหยวกเนี่ยเราจะผัดให้พอสลดนะครับ พอเหี่ยวเล็กน้อยนะฮะ ขั้นตอนนี้พริกกระเด็น เส้นซ่านไปหมดเลยนะฮะ จากนั้นครับหลังจากพริกค่อนข้างเฉาแล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่ หรือไข่เป็ดก็ได้นะครับ 2 ฟองครับ แล้วก็ทำการเกลี่ยไข่นะฮะ ไม่ต้องขยี้นะครับ เกลี่ยไข่ให้ เซ็ตตัว นะครับ เพราะว่าถ้าเราเขี่ยจนเละ มากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ไม่อร่อยนะ ไข่มันจะไม่เป็นชิ้นนะครับ เรามาปรุงกันต่อครับ ผมจะใช้ รสดีครับ ครึ่งช้อนชาพอนะครับ เพิ่มความ นัวกลมกล่อมของรสชาตินะ สำหรับรสดี นะครับ ใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลที่บ้านจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ จริงๆการปรุงอาหารนี่ขึ้นอยู่กับแต่ละบ้านนะครับ แล้วก็ความชอบ ของแต่ละครอบครัว ครับ สามารถใส่ได้ ตามใจชอบเลยนะครับ เราจะใส่รสดีน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะปิดท้ายด้วย ซอสเห็ดหอมครับ เพิ่มกลิ่นเข้าไปให้กับรสชาติอาหารนะครับ แล้วก็เพิ่มความกลมกล่อม เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับ เป็นไงฮะ น่าทานไหมครับ ไข่ผัดพริกหยวก หรือพริกหยวกผัดไข่ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ